สวัสดีครับ พบกับผมแจ็คจาก VS Technology Thailand ครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ในรายการผลิตของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มน้ำผลไม้แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะวันนี้เราได้มีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูเครื่อง Inspector นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งให้กับรายลูกค้าเจ้านี้กันนะครับผม ซึ่งโปรเจกต์นี้นะฮะเราได้ทำงานร่วมกับบริษัท พี ที Welco นะครับผมเขาจะมาช่วยเราดูแลในเรื่องของการดีไซน์เครื่อง Machine Structure การ Rejector อะไรต่างๆนะครับทั้งหมด VS Technology เรานะครับ ก็จะรับผิดชอบในส่วนของการ Inspection ต่างๆ ทั้งหมดนะครับผม ก็โดย Enquiry ของทางลูกค้านะครับผมก็คือการเช็ค vacuum ในขวดก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวเรามาดู device ที่ผมได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าก่อนนะครับผม ตัว device นะครับเริ่มจากตัว System ก่อนนะครับ System เราเนี่ยเราได้ทำการ install ในเรื่องของเป็นแบบ พี ซี base ให้กับลูกค้าไปนะครับ จะประกอบไปด้วยกล้องนะครับที่เป็นกล้อง Area Scan นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับผมให้กับทางลูกค้าเป็นกล้อง mono นะฮะ จิก interface เป็น จิก E นะครับต่อไปด้วยเลนส์ซึ่งเป็น product ของ VS Technology ของเราเองนะครับผมจะเป็น focal length lens นะฮะขนาด สิบหก มิลลิเมตรแล้วก็ทำงานคู่กับตัว Lighting เป็นของเราอีกเช่นกันนะครับ เป็น Coaxial ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้เจ้าตัว Coaxial นะครับในการ Inspection ในลายลายผลิตนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Product ของตัวลูกค้ากันดีกว่านะครับ โอเค ตัว Product ของลูกค้านะครับจะเป็นขวดน้ำดื่มที่เป็นขวดแก้วนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยฝานะครับที่เป็นลักษณะเป็นโลหะนะฮะถามว่าเราจะ inspection ยังไงในในส่วนของที่เป็น vacuum นะครับ จริงๆแล้วครับโดยปกติแล้วครับลูกค้าเนี่ยหลังจากผลิตแล้วก็บรรจุภัณฑ์เสร็จนะครับ ลูกค้าจะเอาตัวขวดเนี่ยไปคว่ำลงก่อน ถ้าเกิดว่าขวดที่ไม่มี vacuum แล้วมันลักษณะเหมือนกับว่าปิดไม่สนิทนะครับ ก็จะมีการน้ำไหลออกมานะครับ ก็จะสั่นๆและน้ำไหลออกมา ซึ่งจะเสียเวลาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เลยเอาตัว inspection เนี่ยเข้ามาตรวจสอบในลายการผลิตได้เลยนะครับ โดยดูจากตัวฝาเนี่ยแหละครับ คือในลักษณะถ้าเกิดว่ามันเป็นงานดีใช่ไหมครับ ตัวฝาที่มันเป็นโลหะเนี่ย มันจะมีการงุ้มลงไปนะฮะ เพราะว่ามันมีเอ่อเกิดสุญญากาศและมีการดูดลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเสียนะฮะ ตัวฝาเนี่ยมันก็จะไม่เป็นข้างในเนี่ยมันจะไม่เป็นสุญญากาศใช่ไหมครับ ฝามันก็จะเกิดโค้งโค้งขึ้นมา เราสามารถ inspection จากตรงนี้ได้นะครับผม ถามว่าทำไมเราต้องใช้ coaxial ใช่ไหมครับ ลักษณะการทำงานของเจ้าตัว coaxial นะครับ จะเป็นการส่องแสง direction ลงไปตรงๆกับชิ้นงานนะฮะ แล้วก็ส่องแสงสะท้อนขึ้นมาบนตัวกล้องหรือบนตัวเลนส์ของเรานะครับ โดยตรงนะฮะ โดยภาพ image ปกติตัวชิ้นงานเนี่ยจะได้ภาพลักษณะเป็น bright field ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเสียนะฮะที่มีลักษณะโค้งเป็น curve ด้านมาด้านบนใช่ไหมฮะ เวลาแสงตกกระทบลงไปเนี่ย มันจะสะท้อนออกไปด้านข้างใช่ไหมครับ บริเวณนี้แหละจะทำให้ภาพของตัวชิ้นงานเนี่ยเกิดเงาบริเวณนั้นนะฮะ แล้วเราก็จะเอาตัวซอฟต์แวร์เนี่ยแหละมาจับแยกคัดงานดีงานเสียจากบริเวณลักษณะที่มันเกิดแตกต่างกันระหว่างงานดีงานเสียนั่นเองในลักษณะตรงนี้โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลอง test ให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่านะครับ ว่าลายจริงจะเป็นยังไงเวลา run จริง อันนี้ผมได้ทำการแยกมาให้ดูง่ายๆนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นงานดีเนี่ยผมบรรจุซึ่งเป็นวัตถุจริง ๆ เป็นน้ำน้ำบรรจุภัณฑ์จริงๆนะครับลักษณะจะเป็นสีขุ่นๆเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นงานเสียเนี่ยก็จะเป็นน้ำเปล่าปกตินะครับ ให้เราดูกันง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราลอง run กันให้ดูแล้วกันโอเค เดี๋ยวเริ่มจากงานดีก่อนนะฮะปล่อย run เลยอ่าโอเค run ดีผ่านเจ้าตัว rejector ตัว reject ไม่ไม่ถีบออกมานะครับผม อันนี้ต่อไปเป็นงานเสียนะครับปึ๊บ inspection อ่าโอเคโอเค ก็จะทำการ reject ตัวเครื่อง reject ก็ทำการ reject ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดตัว line full automation ให้ทางผู้ชมดูอีกทีนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ test run เมื่อสักครู่นี้นะครับผมหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจเจ้าเครื่อง Inspector ตัวนี้นะครับ แล้วก็อยากมาดูรายการผลิตจริง ๆ นะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องนี้นะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ซึ่งทางลูกค้าของเราเนี่ยใจดีมากเลยนะครับ สามารถให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่มีความสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูในรายการผลิตจริง ๆ ได้เลยนะฮะหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจที่เป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ทางเรามีเซลล์และมี engineer นะครับ ทีม support นะครับ สามารถให้คำแนะนำหรือ consult ท่านผู้ชมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ device ก็เช่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์ lighting นะฮะซึ่งตอนนี้เรานะครับมี support demo เพื่อรองรับลูกค้านะครับอยู่ภายในออฟฟิศเราอยู่ถึง ห้าพัน กว่าชิ้นเลยนะครับ แน่นอนว่าเรามีขนาดหลายขนาดหลาย range ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปทดลองเอาไปใช้ แล้วก็ติดตั้งในไลน์ของลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามั่นใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำการสั่งซื้อทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเราสามารถ custom ได้ทั้งเป็น project support ในเรื่องของ device แล้วก็ custom ในเรื่องของซอฟต์แวร์โปรแกรมหน้าตาการใช้งานต่างๆ เราครอบคลุมในระบบการ inspection ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับสุดท้ายคลิป อี พี นี้นะฮะฝากถึงทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับ Machine Vision นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย